ใครที่ขับรถนานๆ เป็นระยะทางนานๆ หรือระยะเวลานานๆนะครับ ก็จะทำให้รู้สึกว่าการปวดต้นคอตึงแผ่นหลังจะดีขึ้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ วันนี้มาเจอกับพี่โก้กับการแนะนำสินค้าดีๆ ที่น่าใช้กันนะครับ กับแบรนด์ Bewel ครับ เซ็ตเบาะรองหลังรองคอนะครับ ในรถยนต์ Gen 1 ครับ ที่ถูกออกแบบให้ support หลังและคอขณะขับรถยนต์นะครับ โดยถูกต้องตามหลักสรีรศาสตร์นะครับ และที่อยู่ด้านหน้าของพี่โก้นะครับก็คือเซตเบาะรองหลังและคอจากแบรนด์ Bewel นะครับ และด้านขวามือของพี่โก้นะครับจะเป็นเบาะรองหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับเบาะรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ มีความนุ่มแล้วก็ผิวสัมผัสดีเย็นด้วยนะครับ ด้านหลังของตัวเบาะนะครับ จะมีตัวล็อก 2 ชิ้นนะครับ 2 อันนะครับ เพื่อให้กระชับเข้าได้กับเบาะทุกรูปทรงเลยนะครับ สามารถปรับความยาวของสายได้เพื่อให้กระชับมากยิ่งขึ้น และทางซ้ายมือของพี่โก้นะครับจะเป็นเบาะรองคอนะครับตัวนี้ซึ่งเข้าได้กับสรีระต้นคอของเรานะครับ และใช้ได้กับเบาะรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเช่นเดียวกัน เพราะมีตัวล็อกถึง 2 อันนะครับ ตัวนี้ปรับความยาวของสายได้ให้เหมาะสมด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ และวัสดุที่ทำนะครับทำมาจาก Memory Foam 100% นะครับ ไม่ยุบนะครับคืนตัว 100% เลยนะครับทำให้การพิงหนุนต่างๆของเราเนี่ยนุ่มต้นคอสบายหลังนะครับ และผิวสัมผัสของตัวหมอนนะครับทำมาจาก Cooling Silk นะครับ เย็นสบายไม่ระคายเคืองผิวของเราระบายอากาศได้ดี พิงนานหนุนนานก็ไม่รู้สึกว่าร้อนนะครับสำหรับตัวนี้และก็สบายหลังสบายต้นคอด้วยนะครับ นั่งขับรถนานๆนะครับก็ไม่รู้สึกร้อนแล้วก็ไม่รู้สึกว่าปวดหลังด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าหมอนรองคอจำเป็นด้วยเหรอครับในการขับรถยนต์นะครับพี่ก็ว่าจำเป็นนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้ช่องว่างระหว่างคอของเราต้นคอของเราเนี่ยกับพนักพิงที่รถยนต์เนี่ยลดลงครับกล้ามเนื้อต้นคอของเราจะไม่เกร็งนะครับทำให้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ยิ่งใครที่มีภาวะอาการปวดต้นคออยู่แล้วนะครับหรือยังไม่มีแต่กังวลก็จะไม่เกิดอาการปวดตึงต้นคอด้วยขับรถนานๆก็จะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเบาะรองหลังนะครับจะช่วย support หลังของเราได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าลดช่องว่างของหลังของเรากับตัวเบาะรถยนต์นะครับ ปรับท่านั่งของเราให้เหมาะสมและถูกต้องมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งบรรเทาอาการปวดหลังที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในแต่ละคนที่ขับรถกันนานๆด้วยนะครับ และพี่โก้นะครับได้มีโอกาสให้พี่ตากล้องเนี่ยได้ลองใช้เซ็ตหมอนรองคอเบาะรองหลังของ Bewel นะครับไปฟังความรู้สึกของพี่ตากล้องกันดีกว่าครับว่าก่อนใช้กับหลังใช้หมอนรองคอเบาะรองหลังของ Bewel รู้สึกยังไงบ้างนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับที่ขับรถไปทำงานเป็นระยะทางไกลๆหรือเป็นเวลานานๆนะครับก็จะมีอาการแบบเกร็งคอบ่าไหล่ฮะแล้วก็บางครั้งก็จะมีอาการแบบปวดหลังร่วมด้วยอะแบบรู้สึกปวดๆตึงๆบริเวณหลังลงไปสะโพกอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราขับรถอะครับเรารู้สึกไม่สบายตัวเลยนะมีความรู้สึกแบบ มันปวดเมื่อยไปหมดอะ แต่พอมาได้ทดลองใช้เบาะรองคอหมอนรองหลังของ Bewel อะฮะทำให้รู้สึกว่าอาการที่เราต้องเกร็งคอบ่าไหล่หรือว่าเราล้าจากการขับรถบริเวณคอบ่าไหล่เนี่ยมันเบาลงไปเลยนะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือช่วงหลังมีความรู้สึกว่าตัวเบาะอะเขามาเสริมให้หลังเราเนี่ยรู้สึกว่ามันเต็มอะมันได้พักผ่อนได้พิงกับเบาะได้เต็มที่เลยแล้วเมื่อตอนเราขับรถเป็นเวลานานๆเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนบริเวณหลังร้อนบริเวณต้นคอเลยเพราะว่าตัวผ้าเขาระบายอากาศได้ดีนะมันทำให้เรารู้สึกสบายจริงๆเลยและอีกอย่างหนึ่งนะเราไม่คิดเลยว่าคนตัวใหญ่แบบเราเนี่ยจะใช้ได้
และหมอนรองคอเบาะรองหลังของ Bewel นะครับนอกเหนือจากคนขับรถยนต์เนี่ยผู้ขับขี่รถยนต์นะครับคนนั่งข้างๆครับผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยก็สามารถใช้ได้ด้วยนะครับบางคนอาจจะปวดหลังปวดต้นคออยู่คุณแฟนปวดหลังปวดต้นคออยู่ก็สามารถเอาให้เขาใช้ได้นั่งสบายๆลดอาการปวดหลังบรรเทาอาการปวดหลังให้กับเขาได้ด้วยรวมถึงต้นคอที่ตึงๆบางทีอาจจะดูทางไปคู่กับเราแล้วเกิดอาการตึงหลังตึงท้ายทอยเบาะรองนี้ช่วยได้นะครับ และไม่ต้องกังวลนะครับถ้าใช้ไปนานๆทั้งหมอนรองคอและเบาะรองหลังนะครับทำมาจาก Memory Foam 100% เลยนะครับที่สามารถยุบและคืนตัวได้ดีเลยครับ ดูสิครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมฮะทั้งหมุนทั้งบิดนะครับเขาก็คืนตัวกลับมาทรงเดิมนะครับตัวปลอกของหมอนรองคอและเบาะรองหลังนะครับสามารถถอดซักล้างทำความสะอาดได้ด้วยนะครับ นี่คือตัว Memory Foam นะครับ และปลอกที่สามารถถอดเอาไปซักทำความสะอาดได้ และนี่ก็คือหมอนรองคอและเบาะรองหลังในรถยนต์ Gen 1 จากแบรนด์ Bewel ครับ ที่ถูกออกแบบตามหลัก Ergonomic การยศาสตร์นะครับ ที่จะมาช่วยบรรเทาอาการปวดหลังและเกร็งต้นคอสำหรับใครที่ขับรถเป็นระยะเวลานานๆนะครับ และสำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ที่มีอาการปวดหลังปวดต้นคอนะครับ ก็สามารถใช้เซ็ตหมอนรองคอเบาะรองหลังจากแบรนด์ Bewel ได้เช่นเดียวกันนะครับ ยิ่งถ้าเกิดต้องนั่งรถเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยก็เหมาะเลยครับ ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ใครที่มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปวดหลังปวดต้นคอ และยิ่งต้องขับรถนานๆนะครับ หรือยังไม่มีอาการนะครับ แต่ต้องการป้องกันเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ กับ Bewel ครับ หมอนรองคอและเบาะรองหลังนะครับ มีให้เลือกทั้งแบบเดี่ยวและแบบเซตนะครับ กดสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ท้ายสุดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe BEAR BOX Channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปครับ ไปเที่ยวกันดีกว่าครับ แต่วันนี้ขอเป็นคนนั่งนะครับ ไม่ใช่คนขับนะ ไม่ใช่คนขับก็สามารถใช้ได้นะครับ นอนละ ขับไปเนาะ